คือบริเวณคลองส่งน้ำที่พี่ยุเคยบอกนะคะเมื่อกี้ บริเวณคลองส่งน้ำที่เขาจะทำการส่งน้ำไป สามารถที่จะส่งน้ำไปจนถึงจังหวัดพิจิตรได้เลย ตอนนี้จะเจอกับพี่ยุภาพร บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เขากำลังทำฝายน้ำล้นกันอยู่นะคะ ทุกคน ฝายบริเวณนี้ก็จะเอื้อประโยชน์ให้กับเกษตรกร เพราะว่าจะเป็นการกักเก็บน้ำไว้เพื่อทำการเกษตรนะคะ ทุกคน บริเวณนี้ก็จะมีการทำฝายแล้วก็ค่อนข้างจะใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็ปริมาณน้ำก็เพิ่มขึ้นเยอะมากทุกคน ดูสิ ตรงจุดที่พี่ยุพาเพื่อนๆเข้าไปดูหน้าโรงเรียนวังแขมสว่างชัยวงศ์การะหว่างวัดจันทารามนะคะ ที่มีน้ำขึ้นปริมาณมากก็คือเกิดจากบริเวณจุดนี้แหละค่ะกำลังทำการทำฝายน้ำล้นเพื่อกั้นกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ทำการเกษตร แล้วก็ใช้ประโยชน์ในการเอื้อในการที่เราจะใช้สอยด้วยนะคะ ทุกคนดูสิตอนนี้ก็คือน้ำขึ้นเยอะแล้วก็น่าจะเสร็จสมบูรณ์ได้อีกไม่นาน แล้วก็บริเวณข้างหลังด้านนี้ก็จะเป็นคลองระบายน้ำเพื่อที่จะส่งน้ำไปถึงจังหวัดพิจิตรเลยนะคะ ทุกคนน้ำท่อน้ำท่อระบายน้ำไม่ใช่ท่อระบายสิเขาเรียกว่าคลองส่งน้ำจุดนี้ก็คือจะส่งน้ำไปให้เกษตรกรได้ถึงจังหวัดพิจิตรเลยนะคะ ซึ่งการเชื่อมโยงของการเดินทางของน้ำรายละเอียดตรงนั้นพี่ยุยังไม่มีรายละเอียดที่จะมาพูดกับเพื่อนๆเดี๋ยวมันผิดพลาดเนาะทุกคนก็คือรู้แต่ว่าบริเวณนี้ก็คือสามารถที่จะส่งน้ำเพื่อที่จะไปทำการเกษตรถึงจังหวัดพิจิตรได้เลยค่ะ <laughs> ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดู ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะได้น่าจะเกิน 70% แล้วล่ะทุกคนในการทำฝายน้ำล้นสามารถที่จะกั้นน้ำได้เยอะพอสมควร ดูสิ แม่น้ำขึ้นเยอะเลยนะคะทุกคน ก่อนหน้านี้บริเวณนี้ก็คือจะแห้ง ถ้าใครได้ดูคลิปเก่าของพี่ยุที่เคยอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูครั้งหนึ่งที่พี่ยุเคยเข้ามาถ่ายทำบริเวณตรงนี้ก็คือจะยังไม่มีน้ำแล้วก็ตรงนี้ก็คือล้นไปจนถึงบริเวณที่พี่ยุเคยไปถ่ายหน้าวัดจันทาราม แล้วก็หน้าโรงเรียนบางแขมนะคะ ตรงที่พี่ยุเคยพาเข้าไป ก็คือจะแห้งแต่ตอนนี้น้ำก็เยอะมากขึ้นมาเยอะมากเลย ก็เอาไว้ใช้ในการเกษตรการใช้สอยนะคะ ทุกคนดูสิบรรยากาศ วันนี้พี่ยุก็เลยพามาเก็บบรรยากาศ อันนี้ก็จะมีคนตกปลาด้วยเด้อพี่น้องได้หรือเปล่าเนาะอุ้ยได้บ่ได้บ่อยากเบิ่งแท้ <laughs> นี่นะคะ มาอัปเดตให้เพื่อนๆรับชมกันนะคะ ค่อนข้างน้ำก็ค่อนข้างเยอะแล้วเด้อ โอเคสำหรับวันนี้ ให้ชมบรรยากาศไปก่อนเด้อ นี่นะคะ บรรยากาศน้ำเยอะ ที่เข้ามาทำการรับชมนะคะ ขอบคุณ กำลังใจดีๆที่เข้ามารับชมคลิป คลิปดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ สำหรับวันนี้ก็พอแต่เท่านี้นะคะ อัปเดตเท่านี้เดี๋ยววันหลังถ้าเกิดเสร็จสมบูรณ์แล้วจะมาอัปเดตให้ดูใหม่นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ บ๊ายบาย